ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຈະພາມາຖອດຖອນພາວະຜູ້ນຳຈາກກຸ່ມເງົາສາມກົກ ໃນຕອນເລົ່າປີແຈ້ງເກີດໃນວົງການສົງຄາມສາມກົກ ກ່ອນຈະໄປບອກວ່າເລົ່າປີແຈ້ງເກີດແນວໃດ ຢາກເວົ້າເລື່ອງສາມກົກກ່ອນ ສາມກົກນີ້ເປັນວັນນະຄະດີຈີນ ທີ່ເວົ້າເລື່ອງປະຫວັດສາດແຕ່ເກົ່າພຸ້ນ ແຜ່ນດິນຈີນແຕກອອກເປັນສາມແຜ່ນດິນ ສາມເຈົ້າມະຫາຊີວິດ ສາມຜູ້ນຳ ແລ້ວເລົ່າປີກໍເປັນເຊື້ອສາຍລາຊະວົງ ເຊື້ອສາຍເຈົ້າຊີວິດ ແຕ່ວ່າຕົກທຸກໄດ້ຍາກມາຂາຍເສື້ອ ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍໄປລວມຕົວກັບກວນອູ ລວມຕົວກັບເตียวหุย เตียวหุยตอนนั้นก็แม่นເປັນພໍ່ຄ້າທີ່ມີເງິນຫຼາຍກວ່າໝູ່ ກໍເລີຍຂາຍຊັບຂາຍສິນເພື່ອມາສ້າງຕັ້ງກອງກຳລັງທະຫານ ເຮັດອາວຸດຍຸດໂທປະກອນເພື່ອໄປຊ່ວຍຊາດ ຖ້າຈະເວົ້າເລື່ອງປັດຈຸບັນກໍແມ່ນຄົນໄປເຫັນກັນ ແລ້ວກໍໃຜມີເງິນຫຼາຍກໍຂາຍເຄື່ອງຂາຍຂອງມາສ້າງຕັ້ງທຸລະກິດຮ່ວມກັນ ຫຼັງຈາກຂາຍເຄື່ອງຂາຍຂອງແລ້ວ ໄປເປັນທະຫານກໍບໍ່ຂຶ້ນບໍ່ເກີນຈັກເທື່ອ ຫຼັງຈາກນັ້ນຈົນມີມື້ໜຶ່ງອ້ວນສ້ຽວປະກາດ ອ້ວນສ້ຽວໝາຍເຖິງຜູ້ມີບາລະມີໃນຍຸກນັ້ນ ມີມີເງິນມີຄຳຫຼາຍ ມີທະຫານຫຼາຍ ກໍເລີຍປະກາດວ່າຖ້າຜູ້ໃດຢາກມາລວມຕົວກັນ ປາບທໍລະລາດ ຫຼືປາບຄົນທີ່ສໍ້ລາດບັງຫຼວງ ປາບຄົນທີ່ມາຍຶດອຳນາດ ໃນຕອນນັ້ນນະແມ່ນຕັງໂຕະ ຕັງໂຕະເປັນທະຫານທີ່ເຂົ້າໄປຍຶດໃນທຳນຽບລັດຖະບານ ຫຼືວ່າຍຶດວັງເຈົ້າຊີວິດ ສະນັ້ນທັງຝ່າຍນອກກໍເລີຍລວມຕົວກັນເພື່ອໄປປາບຕັງໂຕະ ແລະກໍໄດ້ປະກາດວ່າຜູ້ໃດຢາກມາລວມຕົວກັບອ້ວນສ້ຽວກໍມາລວມໄດ້ ຕອນນັ້ນໂຈໂຊກໍອອກຈາກວັງ ເພາະວ່າໂຈໂຊລັກຂ້າຕັງໂຕະບໍ່ສຳເລັດ ກໍເລີຍຖືກໄລ່ລ່າ ແລ້ວເຂົາກໍມາລວມຕົວກັນ ສ່ວນເລົ່າປີກັບເตียวหุยກັບກວນອູ ຕອນນັ້ນກໍໄດ້ຍິນຂ່າວເຂົາປະກາດກໍນຳໄປນຳໄປທະຫານຂອງອ້ວນສ້ຽວກໍດູໝິ່ນຢຽດຫຍາມຫັ້ນແຫຼ້ວ ເພາະວ່າເປັນຄົນທຸກຄົນຍາກເດ້ ເປັນກຸ່ມຄົນນ້ອຍໆພຽງແຕ່ຢາກໄປລວມຕົວກັນ ແລ້ວໂຈໂຊກຳລັງຊິເຂົ້າໄປຫາອ້ວນສ້ຽວ ກໍເລີຍເອົາເລົ່າປີນີ້ຫິ້ວເຂົ້າໄປໃນກອງປະຊຸມນຳ ເມື່ອເຂົ້າໄປກອງປະຊຸມ ເບິດກອງປະຊຸມກໍແນມເບິ່ງເລົ່າປີ ແນມເບິ່ງເตียวหุย ແນມເບິ່ງກວນອູ ກັບແບບໃສ່ສາຍຕາແບບດູໝິ່ນວ່າມາແຕ່ໃສຄືບໍ່ຈຽມຕົວ ເພາະວ່າແຕ່ລະຄົນທີ່ເຂົ້າມາເນີ້ຍເຂົາເອົາກອງກຳລັງທະຫານມາຢ່າງໜ້ອຍພັນໜຶ່ງ ສ່ວນເตียวหุยກັບກວນອູກັບເລົ່າປີມາບໍ່ມີໃຜ แล้วเขาก็บ่ได้จัดบ่อนนั่งให้เล่าปี่ได้ เขาให้เล่าปี่ไปนั่งตังน้อยๆร่วมกัน เขาก็ประชุมปรึกษาหารือต่างๆนานา ในขณะที่ปรึกษาหารือเรื่องกลยุทธ์ที่ไปตีกับตังโตะหัน ทางตังโตะก็ได้แต่งแม่ทัพซื่อหัวหยงมาถ่าตีกับอ้วนเสี้ยว แล้วอ้วนเสี้ยวก็ประกาศว่าไผสิไปตีกับหัวหยง ผู้นั้นก็ยกมืออาสาอาสาไปแป๊บหนึ่งก็ถือตัดหัวตายกลับเข้ามา อ้วนเสี้ยวก็ประกาศอีกว่าไผสิไปตีกับหัวหยง ในตอนที่ประกาศรอบสองนี้ กวนอูคิดว่าจะอาสาไปตีกับหัวหยง แต่เล่าปีประกาศว่าบอกน้องว่าบ่ฝ่าวไปตีเถื่อ ปล่อยให้คนของอ้วนเสี่ยวไปตีหัวหยง แล้วหัวหยงก็ขาไปตีจังได๋หัวหยงก็ขาหัวหยงก็ขาตีไปตีมาเลยบ่มีไผไปกล้าตีกับหัวหยงอีก ในตอนนี้ทั้งอ้วนเสี่ยวทั้งอ้วนสุดทั้งโจโฉเบิดบ่มีทหารจะไปสู้กับหัวหยง ตอนนี้ล่ะกวนอูยกมือขึ้นมาว่าข่อยขออาสาไปฆ่าหัวหยงเอง ตอนที่กวนอูอาสาไปฆ่านั้นหลายคนก็หัวขวัญว่าเป็นทหารปลายแถว เจ้าสิมาอวดบารมีหยังอยู่นี่ เจ้าบ่มีความสามารถเจ้าถอยไปถอยไป เจ้าดูถูกข่อยบ่ว่าซั่นใด จนโจโฉอ่านเห็นว่า โอ้ หมอกวนอูนี่คือว่าหน้าแดงแห้งเต็มเอาแท้เอาว่าแท้ก็เลยบอกกับอ้วนสุดหันว่าเบิ่งแม่ผู้นี่เราหน้าแดง เราต้องมีความกล้าเราจึงอาสา สั่นก็ปล่อยให้เราลองไปสู่เบิ่งดู หลังจากนั้นทุกคนในกองประชุมก็เลยปล่อยให้กวนอูไปสู่กับหัวหยง แต่ก่อนจะไปโจโฉเย็นเหล่าอุ่นๆ บอกว่าจะดื่มให้เป็นกำลังใจ ส่วนกวนอูก็ตอบไปว่า ข่อยมันทหารปลายแถว บ่ขอดื่ม ถ้าข่อยเฮ็ดสำเร็จจึงค่อยมาดื่มก็ได้ หลังจากนั้นกวนอูก็จับง่าวออกไปสู่กับหัวหยง พวกภายในก็ประชุมกันต่อประชุมโดยบ่มีหวังนั่นแหละว่ากวนอูสิชนะหัวหยงบ่เพราะหัวหยงตัดหัวมาหลายคนแล้ว พวกทหารที่ไปเสียก็บ่แน่ใจกันว่ากวนอูสิชนะบ่หลังจากนั้นกวนอูก็เข้าไปสู่กับหัวหยง ได้ประมาณ สองสาม มวยนี่ละ กวนอูตัดหัวหัวหยงได้ หิวย่างเข้ามากวนอูก็โยนหัวหัวหยงทิ่มไปในกลางกองประชุม เบิดห้องประชุมตาค้าง แล้ว โจโฉก็ไปจับเอาจอกเหล้าที่หยินให้กวนอูในตอนนั้นหันเพื่อจะมาเดให้กวนอู ตอนที่โจโฉจับเอา ขวดเหล้าหรือแก้วเหล้ามาหันมือแตะเบิ่งขวดเหล้ายังอุ่นอยู่ แล้วก็ให้กวนอูดื่ม ภายหลังที่กวนอูดื่มแล้วเหียบห้อย โจโฉก็บอกว่าป้าตัดหัวคน ทั้งๆที่จอกเหล้ายังบ่ทันได้เย็นเลย หลังจากมื้อนั้นมา โจโฉได้แนมเบิ่งเล่าปีป้าโจเล่าปีนี่นั่งสงบนิ่งบ่ปากบ่เว้าหยัง เมื่อสังหารหัวหยงแม่ทัพของฝ่ายคู่กันขาบได้แล้วทางอ้วนเสี่ยวจึงประกาศให้เล่าปีเป็นแม่ทัพกองกำลังที่สิบเก้าเพราะปกติมีแต่สิบแปดกองกำลังแล้วก็ยกทหารอีกกลุ่มหนึ่งให้เล่าปีเป็นผู้นำพาในการสู่ฮบกับกองทัพหัวหยงหรือว่าตังโตะในตอนนั้นนับจากเมื่อนั้นมาเล่าปีได้แจ้งเกิดในบั่นฮบตัวนี้และบั่นฮบที่สังหารหัวหยง ตัวบทเรียนดังกล่าวนี้เฮาถอดถอนได้หยังแน่เกี่ยวกับภาวะความเป็นผู้นำของเล่าปี ถอดถอนตัวที่หนึ่งคือเล่าปีมีความถ่อมตัวตอนที่เขาไปร่วมกองประชุมนั้นถึงว่าบ่ได้นั่งตังงามบ่ได้นั่งตังโต๊ะบ่ได้นั่งตังโซฟาเขาเอาตังยางมาให้ เล่าปีแล้วก็นั่ง และตอนที่เขาเจ้าให้อาสาให้แต่ละคนไปแสดงฝีมือนั่นไอออกไปพบกับหัวหยงนั่นเล่าปีก็บ่แสดงฝีมือห้ามน้องชายบ่ต้องอวดตอนนี้บ่ต้องแสดงตอนนี้เพราะแสดงไปมันกับมีความหมาย และตัวที่หนึ่งเล่าปีถ่อมตัวตัวที่สองเจ้าอย่าฟ้าวออกตัวไวอย่าฟ้าวอวดฝีมือไวหลายเกินไปขอให้เจ้าสังเกตสภาพการก่อน และตัวที่สามที่เขาถอดถอนได้คือ ต้องออกตัวหรือแสดงความสามารถให้ถือจังหวะ ต้องแสดงความสามารถในตอนที่เขาเจ้าพบวิกฤตเฮาจึงกลายเป็นคนสำคัญ และตัวที่สี่ ถ้าหากได้รับคำย่องก็บ่ควรตื่นบ่ควรเพ้อเวอร์ฟ้าว่าบ่ควรหลงในผลงานของตัวเองจงอยู่ในท่าสงบนิ่งถ้าเฮ็ดได้แบบนี้คนจะเกงขาม สรุปแล้วบทเรียนแจ้งเกิดของเล่าปีหนึ่งถ่อมตัวสองอย่าออกตัวไวอย่าโชว์ความสามารถไวและสามให้ออกตัวในยามที่เขาต้องการอย่าไปเสนอในยามที่เขาบ่ต้องการและสี่อย่าตื่นในผลงาน อันนี้แม่นบทเรียนที่ได้จากภาวะผู้นำเล่าปีและใน อี พี ต่อไปข้าพเจ้าจะมาเว้าจุดกำเนิดของโจโฉซุนกวนและอีกหลายๆตอนใน หูบเงาสามกกพบกันใหม่ใน อี พี หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมการรีวิวหูบเงาสามกกในตอนต่อไป